สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำอยู่ที่ปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะนะคะ ที่นี่นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ กว้างขวางนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูชมนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะค่ะ ตามอ้ำมาเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ ค่ะปราสาทพนมรุ้งจำลองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลอีสานนะคะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นะคะ เป็นปราสาทหินพนมรุ้งจำลองนะคะ ตั้งอยู่บนเนินดินนะคะ สูงคล้ายภูเขานะคะ การก่อสร้างใช้หินทรายสีชมพูนะคะ ลักษณะเดียวกับที่สร้างปราสาทหินพนมรุ้ง มีความคล้ายคลึงแล้วก็ขนาดเท่ากับของจริงนะคะ แม้กระทั่งทำเลที่ตั้งนะคะ ซึ่งคำนวณให้ตรงกับจุดขึ้น หรือว่าจุดตกของดวงอาทิตย์นะคะ ผ่านประตู 15 ช่องนะคะ ค่ะบริเวณโดยรอบๆนะคะก็ร่มรื่นนะคะแบบนี้นะคะ ซึ่งอ้ำเองนะคะก็เคยไปสถานที่จริงมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นจำลองนะคะ ซึ่งก็เหมือน สถานที่จริงมากๆเลยนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะก็สะอาดสะอ้านนะคะ มีจุดให้ถ่ายรูปนะคะ เยอะแยะมากมายหลายจุดทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ทางเข้านะคะ ทางขึ้นบันได ด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็ได้จัดแต่งนะคะ พร้อมระบบแสงสีเสียงนะคะ รอบตัวปราสาทเลยนะคะ สร้างเสร็จเมื่อปี 2559 นะคะ สร้างให้เป็นโดยเป็นส่วนหนึ่งของ คูมิดี้มอลล์นะคะ บุรีรัมย์นะคะ นะคะ มีเป้าหมาย เป็นแหล่งอารยธรรมใหม่นะคะ ซึ่งจะสร้างความตื่นตาตื่นใจนะคะ แก่นักท่องเที่ยว ด้วยการลงทุนกว่า 370 ล้านบาทนะคะ เป็นโครงการที่ออกแบบโดยอิงจากหมู่บ้านชุมชน รอบปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ พร้อมทางเดินบันไดสวนหินและก็ตะบองเพชรขนาดใหญ่นะคะ ค่ะนอกจากนี้นะคะยังรายล้อมด้วยร้านค้าลานกิจกรรมพื้นที่จัดงานอีเวนต์นะคะร้านขายของที่ระลึกนะคะพร้อมทั้ง นะคะมีแผนการพัฒนาเพื่อการรองรับความเจริญเติบโตของเมืองบุรีรัมย์นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าด้านหน้านะคะก็ สะอาดสะอ้านนะคะ ช่วงเวลาเปิดปิดของสถานที่นะคะก็ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะทุกวันนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ค่ะก็สวยงามมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมีโอกาสมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็อย่าลืม มาเที่ยวชมนะคะ มาถ่ายรูปนะคะมาดูความสวยความงามนะคะของ นะคะสถานที่จำลองนะคะ ก็คือปราสาทเขาพนมรุ้งจำลองนะคะ นี่สวยงามมากๆนะคะ จะมากับครอบครัวนะคะมากับเพื่อนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่อ้ำนำมาให้กับเพื่อนๆนะคะได้ดูชมบริเวณโดยรอบๆนะคะ ซึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็มีอีกหลายสถานที่ที่น่าสนใจแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ ค่ะบริเวณโดยรอบๆนะคะก็สวยงามมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยามเช้ายามเย็นนะคะบรรยากาศก็ เราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์นะคะ สวยงามมากๆนะคะ กับอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่น่าสนใจนะคะ บางครั้งเราก็เหน็ดเหนื่อยแล้วนะคะเราก็หาสถานที่ พักบ้างอะไรบ้างนะคะ เพื่อเติมแบตนะคะให้กำลังใจนะคะนะคะให้เราได้รู้สึก มีกำลังที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะ ค่ะก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะพักผ่อนอยู่ที่ไหน อ้ำขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในทุกสถานที่เลยนะคะ ค่ะก็ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้านะคะ อั้มจะนำคลิปอะไรสาระน่ารู้มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอั้มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายก่อนค่ะ